ด้วยนี่เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ฮุบบิบะอิลัยยามินดุนยากุมซะลาซุน อัลลอฮฺตะอาลาให้ฉันนี่รักจากดุนยาของพวกท่านนี่ซะลาซุนนบีรักสามประการ ดุนยานั่นพี่น้องนบีก็รักดุนยา สามประการนี้นบีรักพี่น้องหนึ่งอัตตีบูก็คือความหอมน้ำหอม พี่น้องเคยได้ยินไหมเจ้าว่าสุนนะห์นบีโอ้ยน้ำหอมนบีรักน้ำหอมพี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้เองพี่น้องถ้าเคยปฏิเสธ เพื่อนจะขวดน้ำหอมมาท่านี่ปฏิเสธนี่ถือว่ามักรุฮ์นั่นพี่น้อง ถ้าเพื่อนจะขวดน้ำหอมไปเลยพี่น้องนะฮาลานฮาลานก็ยืนมือไปแล้วมันเช็ดไป เพราะถ้าปฏิเสธน้ำหอมถือว่ามักรุฮ์ เนี่ย แต่เดี๋ยวนั้นชงก็เหี่ยวอูดพี่น้องว่านมมาเลยนะมันหอมเลยก็ยืนพี่น้องก็ไปล้างเอาเสีย ไม่เลยพี่น้องไปมากาไปอุมรอนะไปเดินนะเสื้อผ้านี่ด้านน้ำหอมเปล่าๆพี่น้องอะ เลี้ยงว่าเสื้อตัวนั้นไม่ปักสักก็ได้ช่อง3 วันหอมอยู่นั่นแหละมันเลียดตีน้ำหอมบุคาย เพราะฉะนั้นน้ำหอมนี่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงรักพี่น้อง ทำไมพี่น้อง เพราะท่านนบีเวลามูนายาพบกับมาลาอิกะห์เนี่ย เล่าบรรดามาลาอิกัตนี้ ชอบกับความหอม เนี่ย ก็มินซาบนักเร่งพี่น้องนะมินซาบอยู่น้ำไม่อาบน้ำหอมไม่ท่าเนี่ยมาลากัดไม่เข้าเขเหมือนกันล่ะพี่น้อง นะ ต้องให้มันหอมหอม พิษกันลานั่นพี่น้องผู้หญิงพี่น้องเดี๋ยวฟังผมตรงนี้ได้ตอนหนึ่งเสียงว่าโบวัดสังไงอมต่อเจ้าไปลัดนัดกว่าป่าชายดีโฮได้ชูฟุงเวลาพี่น้องนะ ไอ้ผู้หญิงกันก็เอากลิ่นบางๆเบาๆพี่น้อง ซึ่งถ้าออกจากบ้านเลวนี้ เนาะถ้าผู้หญิงชายน้ำหอมที่กลิ่นรุนแรงนั้นพี่น้อง ถือว่าออกไปในสภาพที่ฮารัมตลอด เนี่ย แต่ถ้าอยู่บ้านพี่น้องนะอยู่กับบังเราที่บ้านกับครอบครัวพี่น้องนะขวด4-5,000ที่หอมมันฉีดขวดนั้นเลย แต่ถ้าออกไปลาดนั้นซ่านสมก็ได้พี่น้อง ตู้ซ่านสมไม่หอมนักเรง นี่ แต่บางยี่ห้อพี่น้องนะหอมจริงๆครับรถเปื่อนรถเครื่องพี่น้องนะสวนรถเครื่องผ่านกันเร็วนี่พี่น้องโดมนะ9 เม็ด 10 เม็ดนี่ยังหอมอยู่เลย พี่น้องคิดเลยแต่ นั่นไปในสภาพที่มาลาอิกัตละนัดทราบเชงอยู่ตลอด นะเพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนวิธีไหมพี่น้องปรับเปลี่ยนวิธีอื่น หนึ่งก็คือน้ำหอม และอีกอย่างน้ำหอมนี่เป็นตัวช่วยให้อากาศสมองเราปลอดโปร่ง นะ พี่น้องลองแลแต่บรรยากาศที่ดีๆมีกลิ่นหอมๆเนี่ยสมองความคิดอากาศจะสดใส นี่คือสิ่งแรกที่ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแกรักแกชอบ อ๋อนบีชอบดุนยาเหมือนกันพี่น้องนะแต่ดุนยาของนบีได้การพี่น้อง ดุนยาเราเนี่ยไม่รู้มัสยิดอยู่ตรงไหนพี่น้องนะกับพวกเลิกกันแล้ววันศุกร์ไม่รู้ศุกร์อยู่ที่ไหนเนี่ยเวลาเดินบวชก็ไม่รู้ไปบวชอยู่ป่ายางคนเดียวว่าหรือพี่น้องนะเห็นแล้วทางเคยป่าปองเตรียมไปพร้อมนี่ก็บ่เรา แต่ของนบีแกรักก็จริงฝ่าหมอมนี่ดุนยาพี่น้องฝ่าหมอมน้ำหอมดุนยาก็จริงแต่ดุนยานี่เป็นการเนียดเพื่อป่าไม้อาคิเราะห์ นี่ประการที่หนึ่ง สองวันนิซาอูและคานาบีชอบผู้หญิง อันนี้พี่น้องผู้ชายฟังให้ดีนั่นนะอย่างที่เคยลับๆนะฟังเป็นโทนไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ผมกลัวนักพี่น้องนะ ผมกลัวซะเลยพี่น้อง พอพี่น้องฟังนี่จับใจความจับ เนื้อหาไม่ได้ เอ๊ะชานฟังเลยกันและนายเห็นบ่สันว่ามาพันนั่นพันนี่พี่น้องอ่ะเกขาวกันเนื้อผม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้านบีแกรักอะไรอันนิซาอูบรรดาผู้หญิง เนี่ยนบีนี่รักผู้หญิงทำไมพี่น้อง พี่น้องว่านั่นเลยที่นบีตั้ง11คน เดี๋ยวเราว่าเป็นเวลาพี่น้องนะ แสดงว่าต้องเอาให้มาก เพราะในมีในฮะดีษบางตอนระบุว่า ไครออุมมะตีอุมัตที่ดีเลิศ จากบรรดาอุมัตของฉันนี่มันอักซารุฮุมนิซาอาคนที่มีผู้หญิงมากมีภรรยามาก อันนี้เด็ดนี้เป็นตอนเพศและเป็นห่วงฟังเล่เลี้ยวแต่เดี๋ยวถ้าพาไปจ่ายปิดสูตรนั้นผาตานั้นไม่ปักลบเรือนเลยคืนนี้นี่ นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับหนึ่งมันก็คือนิซาทำไมนบีรักชอบผู้หญิง อุลามะให้การอธิบายพันนี้พี่น้องครับ ส่วนหนึ่งอุลามะอธิบายว่าที่นบีรักชอบผู้หญิงนี่แค่จะต้องแต่งงานกับคนนั้นคนนั้นคนนั้นถึง11คนถึง13คนภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ ด้วยเหตุผลประการที่หนึ่งก็คือ เรื่องบางเรื่องนี้ มันต้องอาศัยผู้หญิงในการถ่ายทอด สืบไปจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นเรื่องที่น่าละอาย เนี่ย เช่นในเรื่อง ในเรื่องอะไรพี่น้องเอาในเรื่องความรักต่างๆบนเตียงปะเนี้ย ผู้หญิงต่อผู้หญิงมันก็สามารถที่จะสอบถามได้ถามใครถามภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สองพี่น้องทำไมนบีต้องรักผู้หญิงมาก ต้องแต่งงานมาก อุลามะหาเหตุผลว่า หนึ่งภาระของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็คือตับลีกเผยแผ่ศาสนา ดะวะห์ ตับลีก เผยแผ่ พอเผยแพร่ริซาละห์คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่นบีรับวะฮยูมานี่พี่น้องครับ ทำงานศาสนาเนี่ย ถ้าไม่มีภรรยาพี่น้องกับง่าย ไม่เลยอิหม่ามกอซาลีแกไม่ใจเอาเมียนี่พี่น้องอ่ะไม่มีแกแต่งตำรามากมายมันง่าย เนี่ย แต่พอมีภรรยานี่พี่น้องครับงานศาสนานี่มันมีภรรยามีครอบครัวกันนี่โอ้ยลำบากพี่น้อง พี่น้อง เห็นปานนั้นไหมล่ะ กว่าที่ไปมายังพี่น้องกว่าที่ทำอิบาดัตบุญยิ่งว่าเดียวก่อนตาล่างขี้เด็กก่อนล่างขี้โลก่อนเดียวก่อนตาบุญยิ่งว่าปานนั้นเดียวก่อนตาไปค่อยเปล่าก่อนดูเครื่องทิ่มไว้แล้ว มันยากพี่น้องมันอุปสรรค เนี่ย แล้วไหมฮันมีลูกพวงนั้นลูกพวงเดียวนั้นเอาถ้าว่าสองคนพี่น้องฮะลูกพวงสองบง นี่ เมียคนที่หนึ่งว่าปานนั้นเมียคนที่สองว่าปานนี้ พอมีสามพี่น้องพอมีสี่นบี11คน เพราะฉะนั้นอุปสรรคเมื่อมีภรรยาอยู่เคียงข้างในการเผยแพร่ตับลีกนี้ ก็เรียกว่า ความอุปสรรคพี่น้องความลำบากในการประกาศศาสนานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ ต้องการที่จะซิยาดาตันฟิลิบติดาอีฟีฮักกิฮีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพิ่มบททดสอบให้กับท่านนบี นี่ยกตัวอย่างพี่น้องทำงานศาสนาถ้าพี่น้องด่าว่าเรานี่ถึงเวลาปั๊บเดชานที่ไป40เลย ไปลงเลยพี่น้องคนเดียว เมียก็ไม่ แต่ถ้าพอยังเมียเลยพี่น้องเดี๋ยวดับมันก็ลากลับไป40วันนี่มันกินวันเท่าเดย ลูกไปโรงเรียนจ่ายวันเท่าเดย ไอ้นั่นพรมเลยไม้ค่าน้ำค่าไฟเดือนเท่าเดย แล้วมันเป็นอุปสรรคพี่น้องมันเป็นบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะทดสอบนบี เพราะฉะนั้นไม่ใช่นบีรักบรรดาผู้หญิงเนื่องจากความลุ่มหลงในทางกามารมณ์ไม่ใช่เหมือนดังคำกล่าวหาของบรรดาเหล่ามุนาฟิกีนเหล่าบรรดามุชริกีนทั้งหลาย และประการที่สามพี่น้อง วะยุอิลัตกุรรอตุไอนีฟิศศอลา ที่นบีรักชอบประการที่สามจากดุนยาพี่น้องก็คือ มีความฮาลาวะมีความร้อย เย็นตาเย็นจิตเย็นใจ ในสมัยฟิศศอลา อีนบีชอบ ถามว่าเป็นดุนยาไหมพี่น้องครับละหมาดนี้ อวัยวะมือหูตาตีนกระบวนการเคลื่อนไหวทั้งหมดก็คือดุนยา แต่ที่นบีรักพี่น้องครับเพราะมันส่งผลประโยชน์ในเรื่องอาคิเราะห์ เนี่ย คือเขาเรียกว่า ความฮาลาวะความหวานในการทำอิบาดัต กุรรอตุไอนีนี่ก็คือตาจิตตาใจเย็นช่ำพี่น้องเวลาตักบีก็แล้วอัลลอฮฺอักบัรปันนีชาติบอกให้ไม่ทุกมันร้อยในหัวใจ เอ๊ะยังมังไม้พี่น้องครับมายังเหลียวมันร้อยนี่นะ นี่ผมเหมือนจีกลาทานั้นพี่น้องอะ เหมือนที่ว่าถ้ายังเบียร์สักเบิ้นนี่นะมาฟาร์มว่าอีกลาทาพี่น้องไว้จากให้สดสดสักเบิ้นดิ เคยมังพี่น้องละหมาดสองรอกาตซูโบพ่อ สองรอกาตนี่ไม่ฟาร์มว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตใจเถ เย็นช่ำมีฟาร์มโคโชตาวาโดชาติมันร้อยบอกไม่ถูก อย่างมังบนยิงว่าแคบแคบก็ตาบางดูก็สตาร์ทรถเลยนะเราเป็นท่านตักเบลซนลีเลยพี่น้องน้องบนยิงโกมาที่หน้าบ้านเลย มายังเอาผลือแล้วนู่นเพื่อนก็ไปไม่เลยฮะเอาเลยที่นั่นพี่น้อง ผมว่าตักเบเสร็จฟาติฮะห์ไม่ทันสุดพี่น้องไปเออแล้ว อย่าว่าสองโรกาตเลย ด้วยนี่เองในกีตามัจญะมอสลาดมุสลิมบอกว่าโบเรายุกอาเคตอาเคตพี่น้องแค่ว่าโคให้ได้สักหนึ่งรอกาตโคโชตาวาโดในละหมาด โอ้แล้วแค่ว่าอันข้าโกงแล้ว เซรอกาตอิชาเซรอกาตซอฮุรเซรอกาต อัสรีอาซอดนี่ ข้อฟามโคโชตาวาโดพี่น้องนะฟามร้อยเดียวก่อนเอาว่าจิตใจอยู่กับละหมาดแค่เพียงหนึ่งรอกาต ได้ไหมพี่น้องครับ ผมว่ายาก ตักเบ้พอติดดอกนะฟาติฮะห์ไม่ทันสุด ไปแล้วพี่น้อง บางคนนัวไปเตือนที่หนึ่งถ้าเป็นมะมุมเพื่อนต่อถวยมัมไมสลามนั่นแหละสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตกใจ มายังเสร็จแล้วเนี่ย ยิงตะเราะเวลาพี่น้องนะจัดหน้าพวกกินเอมก็ถึงไม่ความว่าตักเบ้ก็เลี้ยนัวไปดุงที่ตัวจะไม่สลามเนาะเนี่ย เพราะฉะนั้นพี่น้องกับความสุขความฮาลาวะความร้อยในการอิบาดัตการละหมาดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนบีรักและก็นบีชอบ ไซนาอาลีพี่น้องหลบทุกหลบแทงที่โคนขานี่แกไม่รู้สึกที่ ตอนที่มายัง เนี่ยไม่รู้สึกตัวพี่น้อง มาชาอัลลอฮ์พี่น้องถึงกันนั้น เรามายังอยู่ที่บ้านอนุสตาเรือพี่น้องรู้แล้วฮะดูลำนูไปแล้วว่ารุง เรามายังอยู่ที่รุ่นได้ยินหมดพี่น้องจบเจ๊ง แต่ไซนาอาลีทุกแทงกับที่ต้นขาพี่น้อง ด้วยกับหอกเนี่ย แกไม่ซารู้สึกที่ เนี่ยฟาร์มฮาลาวะฟาร์มร้อย ในการละหมาด